อันนี้คือประตูชัยของที่กรุงปารีสนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่า l'Arc de Triomphe ก็คือ Triumph นั่นเองค่ะ คือประตูชัยค่ะ ตัวประตูเนี่ยเขาทำจากหินปูนค่ะ แข็งแรงทนทานมาก ประตูชัยนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของพวกโรมันก็คือว่าเมื่อเขาไปถึงที่ไหน เขาได้ชัยชนะ conquer เขาเอ่อได้ครอบครอง เขาก็จะสร้างประตูชัย เราจะเห็นประตูแบบนี้อยู่ในอาณาจักรโรมันทั้งนั้น ซึ่งฝรั่งเศสก็เคยเป็นหนึ่งในอาณาจักรโรมันตอนที่จูเลียสซีซ่ามาตีตอนนั้นค่ะ ประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสนั้นมีมายาวนานเป็นพันๆปีแล้วล่ะค่ะ จากการบันทึกได้มีการกล่าวไว้ว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากพวกเกาค่ะ เอ่อคือพวกเกาเนี่ยนะคะจะอพยพเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนคริสตกาล และหลังจากนั้นก็จะมีเอ่อโรมันค่ะ โดยจูเลียสซีซ่าเข้ามาครอบครองบริเวณนี้ไว้ทั้งหมดเลย และในช่วงศตวรรษที่ประมาณที่สี่ก็เอ่อจะมีชนกลุ่มหนึ่งก็คือพวกบาบาเรียน พวกนี้จะมีความสามารถทางด้านการรบมาก เขาจะเข้ามาแล้วก็ขับไล่พวกโรมันออกไปหมด แล้วเขาก็ครอบครองดินแดนแถบนี้ แล้วก็จะมีชนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่าฟรองก์ ฟรองก์เนี่ยเป็นพวกเยอรมันนะคะ เขามีความสามารถ ทางด้านการปกครองและทางด้านการเมือง เพราะฉะนั้นพวกฟรองก์เนี่ยจะเป็นกลุ่มชนที่ปกครองคนพวกบาบาเรียนไว้ทั้งหมด แล้วก็พวกเกาที่อยู่ในบริเวณนี้ ถัดจากประตูชัย ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์ได้สรรสร้างขึ้นอีกหนึ่งชิ้น และเป็นสัญลักษณ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางกรุงปารีสค่ะ หอไอเฟลค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ อันนี้สร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งตอนแรกที่จะสร้างเนี่ยนะคะ พวกบรรดานักอนุรักษ์นิยมก็คัดค้านหมดเลย เพราะว่ามันจะทำให้ไม่สวย อยู่ดีๆเอาโครงเหล็กมาตั้งไว้ในเอ่อพื้นที่ที่มีตึกรามบ้านช่องสวยๆ มีวัฒนธรรมดีๆ ศิลปะงดงามได้อย่างไร แต่แล้วเขาก็สร้างค่ะ เพราะว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงงาน Expo ที่เรียกว่า Universal Expo จัดขึ้นที่ปารีส เขาก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมา พอสร้างเสร็จเรียบร้อย งานจบเรียบร้อย เขาก็ไม่ให้รื้อถอน สรุปแล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คของกรุงปารีส หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศฝรั่งเศสไปเลยค่ะ จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในแต่ละวันนี้เยอะมากๆค่ะ เออที่หอไอเฟลเนี่ยนะคะ สามารถขึ้นไปชมวิวได้ เขาจะแบ่งระดับเป็น สาม ชั้น มีลิฟต์พาขึ้นไป มีชั้นล่าง ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นบนสุด ที่ชั้นกลางเนี่ยนะคะ จะมีร้านอาหาร ซึ่งมีชื่อเสียงมาก คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ ว่าหอที่ยืนตระหง่านอยู่กลางกรุงปารีสซึ่งสร้างด้วยโครงเหล็กทั้งหมดถึง หนึ่งหมื่น ตันนี้ เป็นผลงานของสถาปนิกที่ชื่อว่ากุสตาฟไอเฟลซึ่งใช้เป็นชื่อเดียวกันกับหอไอเฟลนั่นเองค่ะ บริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นโรงพยาบาลสำหรับทหารผ่านศึกค่ะ สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบหก แต่ความสำคัญณปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลแล้ว ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็น่าสนใจก็คือว่าตรงบริเวณที่เป็นตัวอาคารแท่งเหลี่ยมแล้วมีโดมอยู่ด้านบนเนี่ยเป็นสถานที่สำหรับเก็บพระศพของนโปเลียนค่ะ ซึ่งที่ได้รวบรวมความเป็นปึกแผ่นทั้งหมดของประเทศ แล้วก็รบไปที่ไหนก็ขยายอาณาเขตชนะที่นั่น เอ่อเมื่อนโปเลียนได้เสียชีวิตลง เขาก็นำร่างมาแล้วก็มาฝังไว้ที่นี่ ปัจจุบันก็เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ นอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ทางด้านโน้นยังเป็นโรงเรียนเตรียมทหารของที่นี่ด้วยค่ะ ทำไมนโปเลียนถึงต้องเอามาฝังไว้ที่นี่คะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยกษัตริย์ทั้งหลายเขาจะมีสุสานอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นสุสานที่ฝังกษัตริย์ ซึ่งพระเจ้าหลุยหลายๆหลุยเนี่ยนะคะก็จะอยู่อีกที่หนึ่งแต่นโปเลียนเอาไว้ที่นี่เหตุผลก็เพราะว่านโปเลียนเนี่ยเป็นทหารคนหนึ่งด้วย แล้วเป็นทหารที่เป็นกษัตริย์เป็นมหาราช แล้วก็มีพระปรีชาสามารถเป็นอย่างมากเลยค่ะ เวลามาที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจะหาหนังสือภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเวลาออกไปต่างจังหวัดนะคะ ยากมากๆเลยค่ะเอ่อร้านที่เราจะหาซื้อหนังสือภาษาอังกฤษได้ก็อยู่ในปารีสค่ะ อยู่ตรงสถานีซองมิเชลนะคะ เวลาขึ้นมาขึ้นมาบริเวณน้ำพุค่ะ แล้วตรงใกล้ๆกับน้ำพุเนี่ยจะมีอยู่สองร้าน ชื่อว่าร้านกิลเบิร์ตค่ะ เราก็เลือกเอาจะไปร้านนี้หรือว่าร้านนี้ค่ะ ร้านหนังสือมีมีหลายร้านค่ะเออชื่อกิลเบิร์ตหมดเลย แต่เขาจะแยกไว้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ เป็นเอ่ออะไรอะวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นพวกนวนิยายมีหลายอันค่ะ เราก็เลือกเอา เยอะแยะไปหมดเลย
Merci. Je vais vous donner des sacs.
ไม่ว่าจะเป็นกรุงปารีส ลอนดอน นิวยอร์ก หรือว่าโตเกียว ต่างก็เป็นดินแดนที่ไม่เคยหลับไหลและน่าค้นหาค่ะ และสำหรับเทลมีไร้พรมแดนในวันนี้ ติ๊กมีวิธีดูแลปกป้องผิวจากมลภาวะสำหรับคนชาวกรุงมาฝากค่ะ ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้ากำลังตามหาอยู่เลยค่ะ ขนมกูดีจีนค่ะ มาที่ชุมชนกูดีจีนนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่เลยตั้งแต่สมัย พระเจ้าตากสินนะคะ ก็ต้อง พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะมาดูขนมกูดีจีนนะคะ อืมทางนี้ทางนี้เอาตกลงนี่ซอยเจ็ดใช่ไหมคะ ซอยเจ็ดค่ะโอ้นี่ไงบ้านขนมฝรั่งกูดีจีน เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักทีอะค่ะ มีบ้านเก่าๆเยอะเลยนะคะ ในชุมชนกูดีจีน แล้วแต่ละซอยก็จะปะซอยเอาไว้ว่าซอยที่ห้าที่หกที่เจ็ด ตอนนี้ที่เดินมาถึงซอยที่เจ็ดแล้วค่ะ แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะตื่นตากับการถ่ายรูปบ้านเก่าๆ ดูบ้านหลังที่อยู่ทางขวามือที่สิคะ เก่ามากๆเลยนะคะ เป็นทรงไทยค่ะ
อันนี้จะเป็นขนมชิ้นใหญ่ครับ ขนมชิ้นใหญ่เนี่ยเราจะใส่ลูกพลับด้วยครับ
อ่าฮะค่ะ
ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมชิ้นเล็ก
ค่ะก็ไม่ใส่ลูกพลับ
นะครับ อันนี้ไม่ใส่ลูกพลับใส่เฉพาะลูกเกดกับชิ้นฟักเชื่อม
อือฮึ อืมธนูสิงห์แต่ตัวนี้เหมือนขนมไข่ใช่ไหม
มันจะเป็นขนมเค้กสูตรโบราณนะครับ คือของของที่บ้านธนูสิงห์เนี่ยนะครับ
อืม
จะเป็นเนื้ออ่าแป้งไข่น้ำตาลสามอย่าง
อือฮึ
ครับ ไม่ไม่ใช้เนยนมในการผลิต แล้วก็
อืม
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ค่ะ
ด้วยครับ
แล้วอันนี้ถ้าขนาดใหญ่กว่าก็จะใส่ลูกพลับด้วยอันไหนลูกพลับอะ
อันนี้ลูกพลับครับ ลูกพลับอันนี้ ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นชิ้นฟักเชื่อมครับ
อ่าฮะฟักเชื่อมนี่ต้องมีทุกอันอ่าฮะ
แล้วก็ลูกเกด ครับ
มีความหมายหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นความเชื่อจีนนะครับ
ว่า
อย่างคนจีนเนี่ยลูกพลับเขาถือว่าเวลาที่เอาไปให้กันเขา เป็นเป็นผลไม้มงคลนะครับ
อื
ครับแล้วก็ลูกเกดเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่มีอ่า
ม
ราคาสูง
อ่าฮะ
แล้วก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเขาจะมีอ่ามีมีประโยชน์หลายอย่างมี อ่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกจะฟันแข็งแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นประโยชน์ของลูกเกด
อ่าฮะฟันแข็งแรงค่ะ
แล้วก็ชิ้นฟักเชื่อมเนี่ยเป็นความเชื่อทางจีนฮะ
ถึงฟัก อ่า
ว่าชิ้นฟักเชื่อมเนี่ยเขาเอาไว้ไหว้เจ้า
อืม
ก็คือความเชื่อคือให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ครับ แล้วก็น้ำตาลทรายที่โรยเนี่ยก็คือให้มั่งมีนับไม่ถ้วนเหมือนเกล็ดน้ำตาลทราย
อืมเป็นขนมที่มีความหมายทีเดียว
ครับ อันนี้เป็นความหมาย ครับ
ขนมฝรั่งกุดีจีน
ครับ
ขนมฝรั่งในความเชื่อ ของคนจีนค่ะ
จะเป็นเนื้อเค้กโบราณนะครับ จะไม่เหมือนกับขนมไข่ซะทีเดียว
อื มอืมใช่
จะเป็นเนื้อแน่นนุ่มข้างในครับ ฝรั่งเรียก sponge cake
อืม
ก็จะเป็นสูตรของที่คนโปรตุเกสเนี่ยนำวัฒนธรรมการทานติดตัวเข้ามาในเมืองไทย
ค่ะ
ครับ ก็ทำกันตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม
จนถึงยุคปัจจุบัน
จริงๆค่ะเหมือนขนมไข่แต่ว่าอร่อยกว่าเยอะเลยอะมันมีความแน่นความนุ่มแล้วก็มีความหวานของน้ำตาลเกล็ดอืมอร่อยจริงๆอืม อืม หลายคนอาจจะคุ้นกับชื่อเท้าทองกีบม้าหรือมาลีกีมาเดอปิญาชาวโปรตุเกสที่ได้นำสูตรขนมฝอยทองทองหยิบทองหยอดเข้ามายังบ้านเราแต่ทว่าอีกมุมหนึ่งในชุมชนโปรตุเกสก็ได้เกิดการหลั่งไหลวัฒนธรรมประเพณีมากับศาสนาด้วยเช่นกัน แต่เดิมนั้นขนมฝรั่งหรือที่รู้จักกันดีว่าขนมกุดีจีนไม่ได้มีขายทั่วไปอย่างทุกวันนี้หากแต่ทำขึ้นเฉพาะในวันคริสต์มาสเท่านั้นซึ่งจะเรียกกันว่าขนมตรุษคริสต์ที่ทำเอาไว้สำหรับแจกผู้คนที่เข้ามาทำกิจกรรมในโบสถ์นั่นเองผลพลอยได้จากวัฒนธรรมประเพณีจึงทำให้ขนมตรุษคริสต์ได้กลายเป็นขนมกุดีจีนที่มีชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างพอเพียงค่ะ
ภูมิใจฮะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเหมือนอาชีพของบรรพบุรุษ เราแล้วก็เราก็เป็นผู้สืบทอด
แล้วทำไมคิดยังไงถึงมาสืบทอดแทนที่จะไปทำอย่างอื่น เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น้อยมากที่เด็กหนุ่มๆจะมาสืบทอดการทำขนมโบราณ
ฮะตรงนี้ก็คือ เห็นว่าถ้าไม่ไม่ถ้าเกิดไม่สืบทอดต่อเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะหายไป
อือหือ
ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนทำขนมฝรั่งเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับขนมฝรั่งสูตรโบราณที่มันไม่ใส่ยีสต์ไม่ใส่ผงฟูเนี่ย มันก็คือปัจจุบันเนี่ยมีผู้ผลิตน้อยมากนะครับ
อือหือ
ก็ไม่อยากจะให้มันหายไปจากประเทศไทยนะครับก็อยากจะดูแลอนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้นะครับก็เลยก็เลยคิดทำตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองก็เรียนมาเรียนทางด้านดนตรี
อือหือ ค่ะ
ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมองเขาเป็นศิลปะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นศิลปะที่เราควรจะสืบสานต่อไปในประเทศเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมซึ่งคนโปรตุเกสเอาเข้ามา แล้วก็เอามาเผยแผ่แล้วก็เราก็เก็บไว้จะได้ได้จนปัจจุบันซึ่งความสัมพันธ์ไทยโปรตุเกสมันก็เกือบจะห้าร้อยปีแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าไม่มีขนมนี้เราอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าชุมชนนี้เนี่ย เคยเป็นที่อยู่ของเอ่อคนโปรตุเกสซึ่งนับถือศาสนาคริสต์มาก่อนอะนะคะมันมันเป็นการยากมากเลยค่ะที่จะสืบทอดวัฒนธรรมเอาไว้อย่างการแต่งงานข้ามเขาเรียกว่าข้ามอะไรนะข้ามเชื้อชาติใช่ไหมคะต่างสายพันธุ์ก็จะทำให้ใบหน้าไกลๆไปแล้วก็อาจอีกประมาณร้อยปีสองร้อยปีต่อมาเราก็ไม่รู้แล้วว่าหน้าไหนคือหน้าโปรตุเกสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างบ้านช่องเนี่ยก็แทบจะไม่จะไม่เอ่อมีการเขาเรียกว่าแทบจะไม่เหลือให้เราเห็นว่ามีความเป็นโปรตุเกสหรือว่าเป็นตะวันตกอยู่อยู่ตรงไหนแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถสืบทอดกันได้อย่างง่ายๆเลยก็คือวัฒนธรรมในการทำอาหารค่ะและนี่ก็คือเอ่อหนึ่งอย่างนะคะที่มีการสืบทอดมาเรียกว่าขนมฝรั่ง
ฝรั่งกูดีจีนครับ
กูดีจีนค่ะน่ายกย่องมากเลยถ้า คนรุ่นใหม่นะคะตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะดั้งเดิมแล้วก็ช่วยกันสืบทอดติ๊กคิดว่าเราคงจะมีอะไรที่มีคุณค่านะคะแล้วก็เอ่อมีเขาเรียกว่ามีอะไรอะมีความยาวนานให้คนรุ่นต่อๆไปได้ระลึกถึงแล้วก็ได้เห็นถึงความจริงด้วยล่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ใช้มาตั้งแต่สมัยคุณตา
อืมค่ะ แล้วแล้ว ตกลงว่าต้นตระกูลนี่เป็นโปรตุเกสหรือว่าเป็นคนจีน
จริงๆแล้วมีทั้งเชื้อจีนด้วยฮะ
โปรตุเกสด้วยป่ะ มีไหมบ้านเนี้ย
บ้านนี้ก็น่าน่าจะมีนะครับเพราะว่าทางก็คือมัน การสืบค้นทางทางเอกสารเนี่ยค่อนข้างจะยากหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีบันทึกอะไรใช่ฮะ
อืมใช่เราไม่นิยมบันทึกอืม
ก็คือแต่ว่า มีเอกสารของกรมศิลปากรที่เขามา มามาสำรวจแถวเนี้ยนะฮะ
อือฮึ
ก็คือเขาบอกว่าพวกธนูสิงห์เนี่ยมา ก็มีนามสกุลฝรั่งมาก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนทีหลัง
ครับ
อาจจะเป็นนามสกุล
ธนูสิงห์นี่ก็คือ
เป็นพระราชทานด้วยปะ
ปะ ปะอ่า น่าน่าจะฮะเพราะว่าคุณตาทวดเนี่ยรับราชการฮะ
อือฮึ อือฮึ
ก็ได้ราชทินานามคุณหลวงรามนิธิไกร
อือฮึ
ฮะ ก็ อ่าแล้วก็ใช้นามสกุลเนี้ยมาเรื่อยๆฮะทางสายตระกูลนี้
ค่ะ อืม
ปัจจุบันก็เลยเป็นชื่อแบรนด์เป็นเป็นชื่อร้าน
เป็นชื่อร้านชื่อสินค้ายี่ห้อค่ะธนูสิงห์ค่ะอร่อยมากๆเลย
ครับ
ป้ายหน้าจะพาไปไหนคุณผู้ชมต้องติดตามติ๊กไปแล้วล่ะค่ะไม่บอกตอนนี้ค่ะ เอ๊ะผิดทางค่ะ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่าหลายร้อยปีชุมชนกูดีจีนก็ยังคงสืบทอดวัฒนธรรมและประเพณีที่ฝังรากลึกและสืบทอดกันมายังปัจจุบันค่ะ